สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับในวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินวิวเขาราคาไม่แพงนะครับซึ่งต้องบอกว่าในวันนี้เราเดินทางกันมาที่อำเภอบ้านไร่นะครับในวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลวังหินนั่นเองนะครับอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีสำหรับที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ดินที่มีลักษณะสวยนะครับเพราะว่าติดทางสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสองด้านนะครับทั้งด้านหัวแล้วก็บริเวณทางด้านท้ายแล้วก็ยังเป็นที่ดินที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็เป็นวิวเขาที่อยู่ทางด้านหลังของผมนี่ก็เป็นวิวเขาช่องลมนั่นเองนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์เลยแล้วกันนะครับว่าเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแล้วก็บนเนื้อที่ สิบห้า ไร่ สอง งาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะครับนำเสนอขายกันในราคาเพียงไร่ละ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับที่ดินแปลงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ หกสิบ เมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมในเรื่องของการเดินทางกันบ้างนะครับเราก็จะใช้ถนนเส้น สามสองหนึ่งสาม อำเภอวสิงห์เขาตะภาพเข้ามาถึงที่ดินของเราเนี่ยเพียงประมาณโลครึ่งเท่านั้นนะครับหรือว่า หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าออกได้นะครับถนนเส้น สามสองหนึ่งสาม นะครับอำเภอวสิงห์เขาตะภาพนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นหลักนะครับที่ลงมาจากถนนหมายเลข สามสามสาม ห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยนะครับโดยประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นลักษณะของดินนะครับต้องบอกว่าเป็นที่ดินที่สามารถทำการเกษตรได้เพราะว่าแปลงด้านข้างของเราในวันนี้นะครับหรือว่าแปลงของคุณป้าที่ซื้อไปจากพวกเรานะครับตอนนี้เขาก็ได้มาทำการพัฒนาที่ดินแล้วนะครับก็ถือว่าซะว่ามีเพื่อนบ้านมีที่ดินวิวเขาราคาไม่แพงเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงซึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้กันบ้างแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย รือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้พาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของแนวขอบเขตหรือว่าภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็ติดทางสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสองด้านในส่วนของวิวภูเขาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับหรือว่าวิวเขาช่องลมนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเขาหินถือว่ามีวิวทิวทัศน์ที่ดีนะครับแล้วก็อาณาบริเวณเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็เป็นไร่อ้อยนะครับแต่ซึ่งทางคุณป้านะครับที่ได้ซื้อไปจากพวกเราเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยเขาได้มาทำการพัฒนาที่ดินนะครับ ทางสาธารณะทางด้านหน้านะครับก็จะมีลักษณะเป็น ลูกรังบดอัดนะครับรถก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเหมืองน้ำนะครับที่ไหลผ่านยังบริเวณของหน้าแปลงที่ดินของเราอะตอนนี้เราให้ท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของแปลงของคุณป้านะครับที่ซื้อไปจากพวกเราเนี่ยนะฮะอยากให้ดูในเรื่องของน้ำท่าที่ อุดมสมบูรณ์นะครับเหมาะกับการที่เราจะพัฒนานะครับเนี่ยฮะเขาก็มีน้ำเต็มสระเลยนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยใสสีเขียวนะฮะ แล้วก็มีการลงในส่วนของการถมดินนะครับแล้วก็จะปลูกต้นไม้นะครับก็ถือว่าเป็นในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ติดกับเรานะครับทางด้านของ ทิศเหนือนะพูดถึงทางด้านของทิศเหนือไล่เลียงไปเลยนะครับทางด้านของทิศเหนือเนี่ยซึ่งจะมีความยาวนะครับอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบเมตรนะครับแล้วก็ ทางสาธารณะอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่หกสิบเมตรนะครับก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นมีลักษณะเป็นถนนดินนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบเมตรนะครับยาวจนมาถึง ทางสาธารณะบริเวณทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็จะมีน้ำนะครับลักษณะเนี้ยไหลผ่านยัง บริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับที่อยู่ทางด้านของ ทิศตะวันตกนะครับซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่หกสิบเมตรนะฮะณปัจจุบันนะครับพื้นที่โดยรอบนี้ก็จะมีในส่วนของไร่อ้อยนะครับแล้วก็มีการ พัฒนาที่ดินนะครับหรือว่ามาทำสวนทำเกษตรให้เห็นอยู่บางส่วนนะ แต่ขึ้นชื่อได้ว่าที่ดินของอำเภอบ้านไร่นะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสน บาทนี้ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ที่ดินเนี่ยไม่ต่ำนะฮะท่านผู้ชมที่ดินไม่ต่ำอันนี้เรามาอยู่บริเวณทางด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ที่อยู่ทางด้านของทิศตะวันตกซึ่งจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่หกสิบเมตร เนี่ยนะฮะ แล้วก็นี่เป็นในส่วนของวิวเขาช่องลมนะครับที่อยู่ทางด้านของทิศตะวันตกมองเห็นได้อย่างชัดเจนจากบริเวณของหน้าแปลงที่ดิน นะฮะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปเดินดูนะครับในเรื่องของทางนะครับก็สามารถรถเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าออกได้นะครับแต่ก็ต้องพูดตามตรงว่ายังเป็นลูกรังบดอัดนะครับแล้วก็ในช่วงของฤดูฝนเนี่ยตรงไหนที่มันเป็นหลุมก็อาจจะมีน้ำนะครับที่ ขังนิดนึงนะ นี่คือบรรยากาศ หน้าแปลงที่ดินนะ ซึ่งจริงๆแล้วเราอยากจะ ลุยเข้าไปให้ท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของเหมืองน้ำ นะครับ เนี่ยนะ เห็นนะครับ มีน้ำไหลผ่านนะครับยัง บริเวณหน้าแปลงที่ดินนะครับหรือว่าเป็นลักษณะลำรางหรือว่าเหมืองน้ำสาธารณะลักษณะของพื้นที่ดินตรงนี้นะครับก็จะเป็นดินร่วนปนทรายไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่หกสิบเมตร ข้อเสียนะครับคงจะเป็นในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับหรือว่าจะเป็น ห่างจากถนนลาดยางเส้นสามหนึ่งห้าสองนะครับเขาช่องลมนะฮะ พี่ลมสุขนะครับซึ่งจะห่างโดยประมาณหนึ่งโลครึ่งก็ถือว่าไม่ได้ไกล ในส่วนของการเดินทางนะครับเราก็จะใช้ ถนนนะครับหมายเลข สามสามสามเป็นหลักนะครับในเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็จะอยู่ที่ห้ากิโลเมตรห่างจากอบต.วังหินนะครับอยู่ที่แปดกิโล เนี่ยนะครับที่ดินแปลงนี้แล้วถ้าใครนะครับ มาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็อยากจะเดินทางมาดูที่ดินของเรานะครับก็โดยประมาณสี่สิบกิโลจากบริเวณของตัวเมืองนะฮะ นี่นะครับก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูตามสภาพหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับก็เป็นต้นอ้อยนะครับเป็นต้นอ้อย แต่การเก็บเกี่ยวนะครับก็จะเก็บเกี่ยวในช่วงของฤดูใกล้ๆปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่นะครับก็จริงๆแล้วพื้นที่โซนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่เรา มองเห็นวิวเขานะครับได้อย่างชัดเจนจากบริเวณของแปลงที่ดินหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมอาจจะชื่นชอบสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็คงจะเป็นในเรื่องของลักษณะของโฉนดนะครับที่ติดทาง สาธารณะด้วยกันทั้งสองด้านนะครับทั้งหัวและท้าย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการแอดไลน์นะครับก็สามารถที่จะเข้ามานะครับ สอบถามนะครับหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนต้องการในส่วนของภาพมุมสูงแนวขอบเขตที่ชัดเจนนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเพราะว่าที่ดินอำเภอบ้านไร่นะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสน บาทสำหรับผมมองว่าเป็นที่ดินที่ถูกนะครับแล้วก็น้ำไม่ท่วมเหมาะแก่การพัฒนานะครับแล้วก็ มีเพื่อนบ้านนะครับมาพัฒนาแล้ว ในส่วนของวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ